สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักทั่วไปราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานโดยรวมกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับราศีกุมนะคะ พลังงานความรักทั่วไปราศีกุมค่ะ พลังงานความรักทั่วไป ราศีกุมสำหรับความรักที่เป็นประเด็นนะคะ ถามว่าสตอรี่นี้จบหรือยังผู้อ่านมองดูว่าการจะกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์หรือว่ากลับมาปรับความเข้าใจอีกครั้งมันยังพอมีโอกาสอยู่แต่คงจะต้องใช้เวลาเยียวยากันหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งจะขิงก็ราคาก็แรงหรือว่าอย่าเพิ่งลงอารมณ์หรืออย่าพยายามไปพูดคุยสื่อสารอะไรทั้งนั้นช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขาต้องการเวลาพักเดือนมีนาคมยังไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะไม่คุณก็เขายังมีอารมณ์โกรธยังมีอารมณ์โมโหยังมีอารมณ์อิจฉาหึงหวงริษยาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะผิดหวังเสียใจทุกอย่างเลยหยุดในเรื่องของการปะทะคารมหรือพยายามพูดหรือพยายามอธิบายอะไรใดๆนะคะเดือนมีนาคมให้โฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะไปทำบุญทำกุศลบ้างก็ได้อยู่กับครอบครัวไปท่องเที่ยวนะรอเวลาให้เย็นด้วยกันทั้งคู่ก่อนถามว่ายังมีหวังไหมอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอให้ใจเย็นๆก่อนและเดี๋ยวมีเกณฑ์ว่านะคะอาจจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจแต่การจะสานสัมพันธ์ความรักใหม่กันอีกครั้งไหมฟิวเจอร์ออกมาบอกว่ามันยังไม่ถึงขั้นมาขั้นนั้นนะคะ Ten of Swords มันอาจจะเรียกได้ว่ากลับมาปรับความเข้าใจให้รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันนะหายโกรธหายโมโหเข้าใจในมุมมองของกันและกันมันมีสถานการณ์ Third Party อยู่แล้วนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์มันก็มีนะหรือว่าคนรอบข้างมีส่วนทำให้ความรักครั้งนี้ไปต่อไม่ได้ดังนั้นทุกอย่างต้องใช้เวลานะเมื่อห่างกันสักพักก็จะเริ่มเห็นข้อดีข้อเสียของกันและกันเมื่อนั้นแหละมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งแต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้อาจจะต้องนับจากนี้ สามถึงเจ็ด เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ ถามว่าควรจะรอไหม Energy Ten of Swords บอกอยู่แล้วว่า ไม่ควรที่จะเสียเวลานาฬิกาชีวิตให้กับใครเลย ทุกอย่างมันจบสิ้นณเวลานี้ให้อยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมที่จะก้าวต่อไปในวันที่ดีข้างหน้านะคะ ตัวคนเองก็มีเนื้อคู่รออยู่ เขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรทำใจให้ร่มๆ คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะอาจจะออกเดทแล้วก็รู้สึกผิดหวังนะหงุดหงิดนะรู้สึกว่าเออเมื่อไหร่จะได้เจอมันนานแล้วนะนะเมื่อฉันจะได้เจอบ้างไหมความรักในชาตินี้เอที่ออกมาบอกว่าได้เจอนะคะไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจหรือเครียดไป ให้เคลียร์อารมณ์ความเครียดความกังวลออกไปก่อนนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่นะผ่านทางการเดินทางผ่านทางการท่องเที่ยวโซเชียลมีเดียด้วยก็ได้แต่จะต้องพ้นจากมีนาคมไปอีกสามเดือนนะคะเพราะเดือนมีนาคมเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวจริงหรอกหรือเป็นพวกที่มีตัวเลือกอยู่แล้วเดี๋ยวคุณคุยไปคุณก็จะหงุดหงิดเหมือนเดิมนั่นแหละดังนั้นรอเวลาไปก่อนอีกสามเดือนเนื้อคู่เจอกันแน่บอกตัวเองไว้เลยนะคะเพราะ Four Wands มาแล้วแต่ว่าจะต้องนับจากนี้อีกสามเดือนขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะภายในสามเดือนไปทำตัวเองให้ดีก่อนนะคะเอที่ออกมาบอกว่าให้ไปกลับไปดูแลตัวเองนะเปลี่ยนตัวเองให้เป็น Queen of Wands ก่อนนะคะ Emperor กับ Hermit ให้ไปเสริมบุญเรื่องความรักเยอะๆค่ะแล้วจะสมปรารถนานะคะ อ่าคนที่ไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนโหยากเหมือนกันนะคุณระวังให้ดีนะเนี่ย Energy การมี Three of Swords กับ Four Wands เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าเลยชัดเจนกับคุณไม่ได้ นะคะหรือว่าเขาอาจจะมีคนที่ commitment อยู่แล้วทำไมเขาไม่เดินทางมาหาคุณคะเขาเดินทางไปหาคนอื่นอยู่นะเขาอาจจะมีการส่งเสียเลี้ยงดูหรือดูแล take care คนอื่นอยู่ด้วยนะเวลานี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณหงุดหงิดเพราะความสัมพันธ์การสื่อสารมันบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีแต่ตอนนี้คือเงียบไปแล้ว นะคะถามว่ามันจะดีกลับขึ้นมาใหม่ไหมให้ move on กลับมาดูแลตัวเองและอีกสามเดือนคุณถึงจะเจอคนที่ใช่ตอนนี้หยุดหงุดหงิดวุ่นวายใจเลยบางครั้งการที่เราไปพยายามกับคนที่ไม่ใช่ผู้อ่านจะบอกหลายครั้งว่ามันคือการติดกระดุมผิดเม็ดมันผิดไปหมดนะคะผิดที่ผิดทางไปหมดเอาใหม่ปลดกระดุมออกทำใจให้สบายหาเสื้อตัวใหม่ใส่และก้าวต่อไป Ten of Swords ออกมาบอกว่าคนคนนี้จะไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเขามีตัวเลือกและคนที่เขาถูกอกถูกใจเนี่ยเขาเดินทางไปเจอเจอเรียบร้อยแล้วส่วนตัวคุณก็ต้องรอต่อไปเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้แต่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยอ่านตรงๆแบบนี้แหละนะคะเอาล่ะทีนี้มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างนะเป็นยังไงบ้างระมัดระวังเรื่องการปะทะคารมอย่าคิดอะไรไปเองมีอะไรไม่เข้าใจถ้าคู่คุณเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรือเงียบๆนิ่งๆหรือมีเกณฑ์การเรื่องการเดินทางในบางคู่บางท่านนะคะ ให้คุณค่อยพูดค่อยจาเพราะบางทีเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเขาที่เขาไม่กล้าที่จะบอกคุณเพราะกลัวคุณไม่สบายใจ นะคะ คุณดีลกับคนที่เขาอาจจะต้องเดินทางไปมาชีพจรลงเท้าหรือช่วงนี้ คุณกับคู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้องดูแล take care ครอบครัว หรือว่า take care ดูแลตัวเองในเรื่องของงานจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กัน ปลายทางข้างหน้านะคะ มันมีเกณฑ์ของการวางอนาคต เพราะ Four of Wands อยู่ตรงนั้น แต่ Energy Three of Swords ออกมาบอกว่ากำหนดการแต่งงานหรือการได้อยู่ด้วยกัน มันอาจจะไม่ได้ตรงตามใจคุณ มันอาจจะต้องเลื่อนไปอีกนะ อาจจะเลื่อนไปอีกเป็นปีเลยก็ได้ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ Ten of Swords ให้ละความกังวลตรงนั้นซะ โฟกัสที่ปัจจุบันว่าเรายังรักกันอยู่ไหม ยังรู้สึกดีอยู่นะ แล้วก็ยังซื่อสัตย์ยังชัดเจนต่อกัน แล้วที่เหลือนะคะ ก็ค่อยๆฟันฝ่ากันไป อุปสรรคมันเข้ามาทดสอบเท่านั้นเอง แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกบ้าง Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ Free yourself เห็นไหมคะ ตอนนี้คุณอาจไม่สบายใจให้กลับไปถามตัวเองว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะเรานะ น่าจะเป็นที่ตัวเรามากกว่าที่ไปยึดมั่นถือยึดมั่นถือมั่นกับอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ ดังนั้นขอให้คุณก้าวต่อไปนะคะ ปลดปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ซะ เป็นอิสระจากอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณนะคะ ความรักความรู้สึกมีหลายอย่าง การที่รู้สึกหงุดหงิดอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ได้เพราะคุณชอบเขามากก็ได้ อาจเป็นเพราะเขาไม่ได้ดั่งใจคุณต่างหาก แล้วทำไมเราจะต้องไปพยายามให้เขาได้ดั่งใจเรานะคะ ในเมื่อเขาไม่ใช่คนของเรายังไงมันก็ไม่ได้ดั่งใจอยู่ดีแหละนะ หาคนที่ใช่แต่แรกดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวในภายหลังนะคะ เดือนนี้เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่คุณจะต้องเรียกได้ว่า release นะคะ ปล่อยผ่านความกังวล ความไม่สบายใจ ทำไมนู่นนี่คำถามยกออกจากหัวนะคะ Angel บอกว่า you deserve love คุณคู่ควรกับความรัก ความรักเป็นแบบไหนสำหรับ you deserve love คือความรักที่ดี มีความรักที่ดีรออยู่ข้างหน้าจะเอาไหม หรือว่าจะจมอยู่กับตรงนี้แล้วมันไม่ได้อะไรต่อไป Angel ออกมาบอกว่าคุณใกล้แล้วนะ ใกล้จะเจอคนที่เขามองเห็นคุณค่าของคุณจริงๆในท้ายที่สุดนะคะ ส่วนคนมีคู่ได้คู่ที่ดีแล้วก็ขอให้ค่อยๆเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้อ่ะมันมีอยู่ทุกวันแหละ เพราะคนเราในแต่ละวันและวัยมันเปลี่ยนนะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดในเรื่องราวของความรักนะ แล้วมันจะไปต่อได้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ